สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวยอ่ายินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องครับผมจากสตูดิโอกลางทุ่งนะฮะ อากาศหลังฝนตก เย็นไม่กี่วันร้อนซะแล้วนะฮะ เอ้กลางทุ่งนี่มันก็ร้อนเหลือเกินนะ อ่ะเรามาชมตัวเลขกันนะวันนี้จะให้คลิป เลขสี่ทิศนะฮะ เลขสี่ทิศสามตัวบนนะ ไม่ได้บวกไม่ลบไม่ได้คูณไม่ได้หารเขียนไว้เฉยๆแต่เขียนไปให้มันถูกทิศถูกทางมันเท่านั้นเองนะ ที่ทำคลิปนี้ออกมาเพราะมันง่ายนะง่ายชนิดที่ว่า ทำเหมือนเด็กอนุบาลทำนะมันง่ายเกินไปนะง่ายมาก แล้วไม่สลับซับซ้อนนะ มันจะเข้าก็เข้าของมันนะมันไม่เข้าก็มีจังหวะมันไม่เข้านะไม่ต้องโฆษณาโอ้อวดอะไร มันเป็นไปของมันนะแต่สลับที่กันหน่อยก็หลักร้อยเท่านั้นเอง แล้วยังมีตรงที่ไม่มาอีกด้วยนะช่องนี้ไม่มาช่องนี้มาจะบอกให้เหลือสองช่องนะ ที่มันจะมาอ้าวชมเลยนะอย่าพูดมากอย่าพูดมาก เดี๋ยวปากมีสีนะ พูดมากไม่ได้นะ <laughs> มันไปตามสูตรของมันเองนะทำสนุกสนานอย่าคิดมากอย่าคิดเป็นการ โลภโมโทสันอะไรนะ ทำเพื่อผ่อนคลายเท่านั้นเองนะอ้าว คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมการคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้น สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นช่องปู่เยี่ยมพารวยศูนย์แปดศูนย์หนึ่งสี่สามหนึ่งหกเก้าสอง อ่าถามข่าวข่าวกันนะใครโชคดีบ้างแม่เด็กๆก็ยังถูกได้นะรางวัลที่หนึ่ง แปดศูนย์สามสี่แปดหนึ่งนะเก้าศูนย์นี่ถูกกันเยอะอ่ะ มาชมนะ เลขสีทิศนะมันจะมาตัวไหน เขียนให้ถูกเท่านั้นเองนะใช้ตัวไหนทำนะ ใช้หลักหน่วยสามนี่มาทำนะสามสามนี่นี่สาม หกศูนย์สาม ก็เอาสามนี่แหละมาเขียนนะ เป็นตัวแรกเขียนลงมาเลยมาใส่ตรงนี้นะเอาสาม สี่ ห้า หก จะมีสองหกไหมลองดูนะ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ นั่นตัวแรกนะสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าศูนย์อ่าต่อไปตัวที่สอง เหลือหนึ่งกับสองนะเราจะเอาหนึ่งกับสองมาใส่ เอาสีสีไหนเขียนดี สีเขียวนะ หนึ่งกับสองนะมาใส่ข้างหน้านี่เลยนะ นี่หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง นะ สามกับสี่ไม่มีนะ เราจะให้ข้อสังเกตนี่ถ้าหน่วยเป็นสามอย่างนี้นะ สามกับสี่นี่ ไม่มีไม่มานะดับขาด ตัดออกไปเลยนะ บอกว่าสองช่องที่ไม่มาก็คือช่องนี้นะนี่ ตัดออกไปเลยช่องนี้ไม่เข้ามามันไม่เข้ามาจริงๆนะ ก็เหลือพิจารณาสองช่องนี้นะ บางทีมันออกตรงๆบางทีมันออกข้ามมาอย่างนี้นะ เราก็ พิจารณาดูว่า หลักหน่วยมันมาตัวไหนนะเคยให้ไปแล้วนะสูตรหลักหน่วย เคยให้ไปแล้วนะ เรามาดูสูตรหลักหน่วยของเรานะ สูตรหลักสิบ สูตรหลักหน่วยนี่หน่วยหน่วยหน่วยศูนย์สามเรามาดู หกสองแปดหนึ่งนะ หลักหน่วย ทานมาสองช่องนี้นะ เราสามารถเขียนตัวเลขใหม่ได้เป็น หกสองแปดหนึ่งนะนี่หกศูนย์สามนี่ เห็นไหมหกศูนย์สามหกสองแปดหนึ่งหลักหน่วยนะ ถ้ามาหกช่องนี้มันก็เป็น หกกับสองใช่ไหม เจ็ดหก เฮ้ย ใช่ เจ็ดหกเจ็ดสอง หกสอง สองหก ถ้าเลขสองตัวนะ ใส่ช่องนี้สองห้าแปดไม่มีห้านะมีแต่สองกับแปด หลักหน่วยนะห้าสอง ห้าแปด สองแปด ห้าแปดสองแปด แล้วก็อีกตัว แปดสองนะ จับใส่กันหมดเลยนะ ถ้าสามตัวเดี๋ยวเราค่อยแลกกันนะตรงนี้นะเดี๋ยวติดตามไปเรื่อยนะ อ่าเรามาดูช่องนี้ช่องนี้ช่องนี้ช่องสองหก สองหกจะมีแปดหนึ่งไหมนะ เราก็ยกมาเลยสองหกตัวนี้ หกสองหกนี่ยกมา อ่า หกดับตัวไหนมาดูนะ หกไม่มาตัวไหน ห้าตั้งหกลงไปตรงนี้ตรงนี้หก เจ็ด แปด เก้าอ้าว คนละสีนะจะได้รู้ว่ามันเขียนคนละครั้ง เอาศูนย์ใส่ตรงนี้นะ ศูนย์หนึ่ง สองสาม ต่อไปสี่ห้านะใส่ลงไปเลยสี่ห้า สีเขียวใส่นะ ใส่ตรงนี้นะสี่ห้าเป็นหลักร้อยนะ สี่ห้า เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยแลกกันนะระหว่างช่องสี่ห้าเนี่ยไปได้ทุกช่องนะแต่ว่าเขียนที่แรกเป็นอย่างนี้ อ่าตัวดับสองหกหกกับเจ็ด มันไม่ค่อยมานะ ถ้ามันไม่มาเนี่ยเราขีดอย่างนี้ไว้ก่อนนะ ช่องที่มีหกกับเจ็ดเนี่ยมันไม่ค่อยมาขีดออก นะไม่งั้นก็วางเป็นตัวรองไว้นะ ได้ห้าเก้าศูนย์เรามาดูซิว่า หกสองหกหลักหน่วยเราอะไรนะเก้าห้าหนึ่งสี่ เก้าห้าหนึ่งสี่ หลักหน่วยเก้าห้าหนึ่งสี่นะอ่าเรามาเขียนกันตรงนี้นะจะได้ตัวไหน เก้าห้าหนึ่งสี่ ศูนย์เก้า ศูนย์ห้า ศูนย์เก้าศูนย์ห้า เก้าห้า ห้าเก้า ห้าเก้าหนึ่งสี่นะเก้าห้าหนึ่งสี่ อ่าช่องนี้ช่องนี้ห้าแปดหนึ่ง ก็จะได้เลขที่ ห้า เก้าห้าหนึ่งสี่ มีหนึ่งกับห้าเท่านั้นหลักหน่วยนะอ่าก็ได้ที่ แปดหนึ่งห้าหนึ่ง หนึ่งห้า เก้าห้าหนึ่งสี่ ห้าหนึ่ง แปดหนึ่งหนึ่งห้า แปดห้าอีกตัวหนึ่งนะ เห็นไหมตัวมันออกนะเห็นแล้วนี่นี่แปดหนึ่งแปดหนึ่งแปดหนึ่ง ตัวนี้ก็สองหก นี่อย่างนี้นะ อ่าทีนี้สามตัวนะเรามาดูช่องนี้นะ ใส่ หลักร้อยลงไปนะเหน็บไปตรงนี้เลยเนี่ยหลักร้อยใส่สี่กับห้านะ อ่าห้าแล้วก็สี่นะหลักร้อย ใส่ทุกช่องนะ สี่กับห้านะเขียนยังไงดีถึงจะเข้าใจ นอกจากใส่สี่แล้วก็ใส่ห้าด้วยนะนี่ห้าแล้วก็สี่ ตัวอย่างนะ ร้อยสี่กับห้าเอาผมเขียนตรงนี้แล้วกันนะ เขียนแบบไหนล่ะสี่กับห้า อ่าก็ยกมาใส่ข้างหน้ามานี่แหละสี่กับห้าเอาจบพอดี อ่าเก้านาทีแล้วจะเสร็จไหมเนี่ยอ่ะถ้าเสร็จ เรามาดูสี่แปดหนึ่งนะ เราก็ใส่หนึ่งลงไปนะหนึ่ง สอง สามสี่อ่าขอสีแดงนะ อ่าสิบนาทีไปแล้วนะ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ด แปด ใส่เก้ากับศูนย์นะ หลักหน่วย เก้า ศูนย์ เก้าศูนย์เป็นหลักร้อยนะอ่าเรามาจับทางมันหลักหน่วยตัวไหน สี่ศูนย์หกเก้า ถ้าไม่ผิดนะสี่ศูนย์หกเก้ามา เขียนใส่ตรงนี้ดีไหมนอนอนอ สี่ศูนย์หกเก้าอ่า เรามาดูช่องนี้มีสี่กับศูนย์นะ มีสี่กับศูนย์ก็จะได้ที่กับห้าศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าสี่ ศูนย์สี่อ่าจะมาช่องนี้เลยช่องนี้ สี่ศูนย์หกเก้านะ มีศูนย์กับหกอ่าหลักหน่วยนะศูนย์กับหก สามหก ศูนย์หก ศูนย์กับหกหลักหน่วยนะสามหกศูนย์หกไปแล้ว ตัวไหนอีก อ่าศูนย์ศูนย์ศูนย์สามศูนย์ หกศูนย์ ไปสิบเอ็ดนาทีแล้วนะจะสิบสองนาทีแล้วอ้าว เลขกระทะมาต้องมาอยู่ฝั่งนี้แหละนะ จับศูนย์กับเก้าใส่นี่หลักร้อยนะนี่ผมจะจับใส่ให้ ศูนย์สามหก ศูนย์ศูนย์หกศูนย์สามศูนย์ ศูนย์หกศูนย์เอาเอาเก้ามั่ง เก้าสามหก เก้าศูนย์หก เก้าสามศูนย์ เก้าหกศูนย์อ่าได้แล้วได้แล้วสามตัวนะ เอาช่องนี้นะ เก้าสามหกเก้าศูนย์หกเก้าหกศูนย์นี่สามเม็ดนี่แหละ สามตัวนะ ช่องสองตัวก็ข้างในนี่แหละนะสามหกหกศูนย์ศูนย์หกอ้าว แล้วแต่ใครชอบ หมดเวลาครับผมสิบสองนาทีไปแล้วนะเลขสี่ทิศสามตัวบน ทำให้ชมแล้วนะอ่าอำลาพระจากครับผม อย่าลืมกดใช้กดไลค์กดแชร์ทางช่องปู่เยี่ยมพารวยด้วยนะ แชร์ไปเยอะๆให้เพื่อนได้ชมด้วยนะทำง่ายๆแล้วก็ฝึกทำให้เป็นไปแล้วไปแล้วสิบสามนาที แคปกันหรือยังแคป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  อ่าแคปไม่แคปก็ไปแล้วหมดเวลาพอดีไปแล้วไปแล้ว